สวัสดีครับเราก็จะมาอยู่กับไมค์ครับอีกเช่นเคยนะครับผม ผมก็จะสร้างมันแบบใหม่นะครับแบบนี้ผมเอานะครับผม Generate random ห้องแอร์สบายใจจัง ดีบีเซตเตอร์เซตเตอร์ซับ นั่นปรับแค่นี้ไป เดี๋ยวผมขอข้ามตรงนี้ไปนะครับผม แล้วก็มาต่อกันเลยครับเนี่ยท่านผู้ชมไม่รู้อ่ะ มันเป็นอะไรอ่ะขนาดสร้างมาใหม่มันยังไม่นี่เลย เป็นอะไรไม่รู้อ่ะ เนี่ย จะให้ผมทำยังไงไม่รู้อ่ะ จะทำยังไงดี แม่ แต่ถ้า ได้เลย ให้เล่นได้พอ นั่นนะครับปุ๊บนี่แปะ แปะ สติ๊ก ครับอีก ครับนี่ นี่ ดาบแบบนี่ นี่ นี่ ที่ขุดดิน นี่ได้แล้ว ฮึบ ฮึบ เป็น ฮึบ ฮึบเป็น ฮึบ เป็น บักอะไรไม่รู้โอ้ย ตายแล้ว ผมขอตัดมาแป๊บนึงนะครับผม ก็มาต่อกันเลยนะครับมันไม่ใช่เกม Minecraft ครับผมเกม Minecraft เป็นอะไรนะครับผมเลยมาเปลี่ยนเกมแทนนะผมนะ ซึ่งมันอาจจะน่าอายไปหน่อยนะคะนะสำหรับผู้ชายอะ <laughs> มันอาจจะน่าอายไปหน่อยสำหรับผู้ชาย มันอาจจะน่าอ่าน นะคนที่มีการสงกรานต์แฮะ ห้องนี้เลย ห้องนี้ โอ้ ผมลองเล่น ให้มันได้อย่างนี้สิ กำลังรอ โอเค เออ ขอเล่นน้อยดิ เฮ้ย อยากให้มันกระโดดจังเลย เหมือนไมน์คราฟต์เลย อันนี้ก็บ้าไมน์คราฟต์เกินไปแล้ว โอ้ มีคนที่ได้โล่ด้วย สามดาว เพิ่งไปสามดาวนะ แล้วผมเล่นเกมเนี้ยมีโอกาสน้อยมากเลยที่ผมชนะนะ เพราะว่าเพิ่งเล่นมาได้ไม่กี่วันไง แพ้แน่ๆเลย แพ้แน่ๆ บอกเลย โอ้ ขอร้องอย่ากลมอ่ะ อ๋อเป็นวงกลมครับ ดีอยู่ พลาดบ่อยฮะ น่าตกอยู่วัน <laughs> อันดับที่3เลย คอมโบได้แค่5ตายแล้ว โอ้ไม่น่าพลาดเลย